กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมบ่ทงสิพาเดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่เติมเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ยินข่าวว่าฝันแม่นได้ครับ เอฟ ซี ก็มียูทูบเบอร์มาหลายครับท่านผู้ชมเนาะมาติดตามตัวเลขกับแม่เติมเพิ่นเป็นคนขี้อายในจักหน่อยครับท่านผู้ชมเว้าบ่ค่อย อันนั้นปานใดครับบ่ค่อยหูยินปานใดเพิ่นเสียงคอยเพิ่นอยากอายครับท่านผู้ชมเนาะแนวผู้เฒ่าผู้แก่อีสานบ้านนาเฮาครับท่านผู้ชมเพิ่นว่าเพิ่นตื่นกล้องเพิ่นว่าอุ้ยคือมาหลายแต่เพิ่นว่า แต่ที่สำคัญนี่เพิ่นฝันเห็นครูบาครับ พระมหา พระมหาจักองค์ก่อครับคุณแม่เติม สององค์ โอ้พระมหาสององค์ครับท่านผู้ชมเนาะ สิมาบอกเลขเด็ดๆบ่ครับท่านผู้ชม แต่สำคัญนี่แม่เติมเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วครับสิบสองล้านครับท่านผู้ชมเนาะสิเป็นตัวใดครับแม่เติมพี่นอนอยู่เปอยู่อูพี่ครับเดี๋ยวพามาเบิ่งก่อน นี่เห็นว่ายิ้มอยู่สิ เดี๋ยวๆใส่ล่ะใส่ล่ะแม่เติม ใส่ล่ะนี่ เห็นแล้วบ่นี่ ครับผมแม่เติม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมอุ้ยพระมาสององค์ที่บ่
ค่ะ
โอ้ ครูบามาสององค์ครับ เอฟ ซี เนาะ สิเป็นตัวเลขเด็ดๆตัวใดครับมาถามแม่เติมครับ สวัสดีครับแม่เติมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่เติม
สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่เติม
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ค่ะแม่เติมค่ะ
ะ
มาบ้านแม่เติมเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แม่เติมของเฮานี่บ่ธรรมดาเด้ครับท่านผู้ชม เป็นผู้ที่ เก็บดอกไม้ไหว้พระไหว้เจ้าคู่มือครับท่านผู้ชมเนาะ ฝันคืนใดก่อครับคุณแม่
ฝันแต่หลายคืน
ฮะ
แต่หลายคืน
ฝันหลายคืนแล้ว
แม่น
อุ้ยเสียงอยากคอยหน่อยเด้อครับฝันหลายคืนแล้วติบ่ครับ
แม่น
อืมเว้าสู่ฟังหนะครับเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังในฝันแนวใดครับคุณแม่เติม
ฝันเห็นพระสององค์
อิหยังก่อครับ
ฝันเห็นพระสององค์
ฝันเห็นพระสององค์
แม่น
โอ้ยอันก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ แม่เติมเพิ่นบ่เคยออกกล้องเพิ่นว่าเพิ่นย้านๆเพิ่นว่า <laughs> เนาะครับเนาะ
เว้าบ่เป็น
เว้าบ่เป็นครับบ่เป็นหยังครับนี่ล่ะ เว้าบ่เป็นนี่ล่ะบอกเลขแม่นเป็นคลิปแรกครับท่านผู้ชม แหกหมานทันทีคลิปแรกแหกหมานกับแม่เติม พระสององค์ เพิ่นมาจั่งไดครับ พระสององค์อะครับ
เพิ่นมาเพิ่นสิไปพู้นเพิ่นสิ บ้านนางไต
อิหยังก่อครับ
เพิ่นสิมาบ้านนางไตเด้อบ่ได้มาบ้านหนูเดะ
บ่ได้มาบ้านแม่เติม
แม่น
เพิ่นจะไปบ้านทางใต้
แม่น
ไปบ้านไผล่ะครับบ้านทางใต้
บ้านแม่หมิวพู้น
ไปบ้านแม่หมิว
แม่น
โอ้ บ้านแม่หมิวไปหยังน้อครับบ้านนี้พระสององค์นี่
บ่จัก
บ่จัก
มาก็ได้เห็นเพิ่น
ครับ เพิ่นมาว่าจั่งใดกับแม่เติมครับ
บ่ได้ว่าจั่งใดเพิ่นว่าเพิ่นสิบ่มาเพิ่นก็คือมาว่าจั่งซี้มีแต่ว่าจั่งซี้
อันเพิ่นบ่มาก็เลยมาว่าสิมาก็มา พระอยู่ในบ้านนี่บ่หรือเคยเห็น
พระอีหลีติพระคนนี่เดะพระ
พระคนนี่บ่
แม่น
อือๆๆๆ
พระอีหลีนะ
พระอีหลีเลยมาเข้าฝันนี่บ่
แม่น
อุ้ยเพิ่นสิมาให้โชคตินี่เพิ่นจักปีล่ะครับพระนั่นครับ
จักบ่จักถามพ่อใหญ่เตียงนั่นแหละพระจักปี
คุณแม่
ห้าสิบหกโอ้แม่นเหรอห้าสิบหก
เพิ่นถึงแล้วบ่ห้าสิบหก
ห้าสิบหกห้าเจ็ด
ห้าหกเข้าห้าเจ็ดเนาะ
อืมอืม
ห้าสิบหกบ่ครับแม่
แม่น
ห้าหกเข้าห้าเจ็ด
พระหั้นบ่
ฮะครับ
ถึงแล้วซั้นบ่
นึงเนี่ยเนาะปู่ย่า
โอ้เพิ่นว่าถึงแล้วเด้อครับอันพอออกอยู่ทางพี่เพิ่นว่าถึงแล้ว
ข้อยบ่จักติ
ห้าห้าสิบหกปีครับท่านผู้ชมย่างห้าสิบเจ็ดเนาะอันบัดนี้บ้านเลขที่หลังที่เพิ่นไปน่ะบ้านเลขที่เท่าใดฮู้บ่ครับ
สองหกห้า
ฮะ
สองหกห้า
สองหกห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังจากปากคุณแม่ก่อนสองหกห้า
ค่ะสองหกห้า
สองหกห้าครับคุณแม่เพิ่นก็อายแล้วเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ <laughs> นี่ล่ะครับบ้านเลขที่สองหกห้าคันถ้าแปลเป็นพระนี่พระแปลจั่งใดครับคุณแม่
แปลจั่งใดเสีย
แปดแปด
พระสององค์พระแปดเนาะ
แปดสอง
ข้อยบ่จักแปลเดะ
แปดแปดก็แปดสองนี่ล่ะ
โอ้เอา
พระก็แปด
แปดแปดพระกับแปดมาสององค์กับสองแปดสองแปดแปดแปดกับแปดสองเพิ่นว่าครับแล้วก็บ้านเลขที่เนาะ
แม่น
บ้านเลขที่เท่าไหร่ก็ครับ
สองหกห้า
สองหกห้าสามตัวสองหกห้าสองหกห้าเฮ้ยกับเขาครับอายุพาตัวละครับ
บ่จัก
พระ
ห้าหก
เอิม เข้ากับอายุค่ะ
เอาในจังหวัดเจ้าของเราสิซื้อ
โอ้ยสิซื้อหนักเลยบัดนี้แม่นบ่ครับพ่อออก
แม่นแม่นแม่น
โอ้ครับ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 
อายุพระก็หกสิบห้า บ้านเลขที่ก็สอง
อืม
หกห้า
หกห้า
พระเพิ่นได้ห้าสิบหก
โอ้ห้าสิบหก
ฮะอิหยังอิหยังก่อครับแม่เติม
พระได้ห้าสิบหก
ห้าสิบหกปี
แม่น
โอ้ครับผมเนาะ
ห้าสิบหก
ห้าสิบหกปีครับปกติอันแม่เติมนี่บ่บอกไผง่ายๆเดะนี่เห็นบ่นั่นๆๆเห็นบ่เพิ่นอายเดะนั่น <laughs> เนาะครับท่านผู้ชมเนาะอันคุณแม่มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ล่ะครับเลขตัวนี้
เรื่องร้อนก็ถึง
ฮะ
บ่จักมั่นใจ
บ่จักมั่นใจโอ้ย เอฟ ซี เนาะครับบ่จักมั่นใจบ้านเลขที่นี่จัดหนักอยู่บ่ล่ะครับ
ซื้อไว้บ่ฝันหยังได้ดอกมิดจีดีอยู่
ซื้อไว้แล้วบ่นี่
แม่น
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ซื้อลอตเตอรี่
ซื้อลอตเตอรี่จักแผ่นครับ
สอง
สองแผ่น
แม่น
โอ้ยครับผมเนาะสองแผ่น
แต่เก่าเขาว่าถ้าบ่ฝันมันเข้าเดะ
อืมบ่
ถ้าซื้อไว้แล้วมันนิ่งอะแสดงว่าเข้าแล้ว
บ่ฝันหยังได้มิดจีรีอยู่
ซื้อแล้วบ่ฝันเลย
บ่ บ่ฝัน
บ้านเลขที่สองหกห้า สิบสองล้านที่ซั่นนี่โอ้ครับท่านผู้ชมเนาะอ้าวก็บ่เป็นหยังครับคุณแม่เพิ่นก็เป็นคนขี้อายแหน่จักหน่อยก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ได้หลายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะนั่นเห็นบ่นั่นๆๆโอ้น่ารักเนาะคุณแม่เนาะนั่นโอ้คุณแม่น่ารักได้ยิ้มซื่อๆก็น่ารักแล้วนี่มีมีเสน่ห์เด้นี่เรานี่เดี๋ยวบ่าวแอมมาทงสิจดตัวเลขของแม่เติมของเฮาไว้แคปหน้าจอครับเอาเว้าทักทาย
<chuckles>
เอฟ ซี นะครับเพิ่นเบิ่งหลายเด้นี่
สิว่าจั่งใด
เบิ่งทั่วประเทศเด้นี่นั่นเห็นบ่นั่นๆๆๆ สวัสดีจ้าคุณแม่แม่เติมสวัสดี เอฟ ซี แน่เด้อครับ
สวัสดีจ้า
ครับน่านโอ้แน่นอนครับท่านผู้ชมเนาะ
ฝันบ่จักแหล้วว่าสิคิ้วหรือบ่คิ้ว <coughs> บ่
บ่จักเนาะครับเนาะ
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทาง
บ่จัก บ่เคย
บ่จักแต่ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ว
ซื้ออยู่
มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสุว่ามี ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณแม่ให้จักเปอร์เซ็นต์
บ่จักดอก
บ่จักครับ <laughs> เอาบ่เป็นหยังครับแต่ที่สำคัญได้ตัวเลขของแม่เติมของเฮามาแล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอาไปเป็นแนวทางบัดทามักเลขตัวนี้ครับนี่ล่ะครับผู้เพิ่นแนวนี่ล่ะมักจะแม่นครับท่านผู้ชมเนาะผู้เพิ่น เอ ไอ เนี่ยเลขจะแม่นครับขอบคุณครับแม่เติมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะแม่เติม
ครับผมเนาะครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลขแม่เติมครับท่านผู้ชมเลขสามตัวครับเดี๋ยวบ่าวแอมละทงสิจดไว้แคปหน้าจอพุ่นครับนอนอยู่ปีสบายครับท่านผู้ชมเนาะสบายนะครับอีสานบ้านนาเฮาครับท่านผู้ชมเนาะอยู่แบบทุ่งไร่ทุ่งนาอากาศเย็นสบายครับท่านผู้ชมที่สำคัญตัวเลขบ้านเลขที่นี่แหละครับเพิ่นมั่นใจเนาะครับท่านผู้ชมสองหกห้า สองหกห้าครับอายุของพระเนี่ยห้าสิบหกปีครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามอีกตัวหนึ่งครับแล้วก็เลขสองตัวครับพระนี่เป็นแปดแปดครับแปดแปดกับแปดสองเนาะครับ เอฟ ซี เนาะงวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับขอให้มีโชคใหญ่กับแม่เติมครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เบาแอมมาทงกศิราท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่ยันเพิ่งไปใส่ครับ เอฟ ซี เบาแอมมาทงมีของดีมาฝากครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมมาทงเนี่ยได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้านคนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ ขอขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอิหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จั่งซี้ครับหมุนๆจั่งซี้ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นลูบหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งก็บ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ